ครัวสกปรกบ่อเกิดแห่งเชื้อโรคทุกคน เราต้องทำความสะอาดครัวด่วนๆ เพื่อสุขภาพเราจะได้ดี ทำยังไงครับ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังสำหรับครัวสกปรกเกิดจากการที่เราทำกับข้าวแล้ว เกิดคราบน้ำมัน ติดตามผนัง หรือตามภาชนะ เช่นก้นหม้อ เตา หรือพัดลมดูดอากาศ ซึ่งเป็นอาหารของเชื้อโรคและหนูแมลงสาบ ซึ่งเป็นพาหะของเชื้อโรค เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการครัวของเราให้สะอาดด้วยการทำความสะอาดครัวแบบง่ายๆ เดี๋ยวนี้ด้วยสิ่งนี้ครับ คือน้ำยาทำความสะอาดคราบไขมันฉีดนี้นะครับ จะมีอยู่สองแบบคือฉีดออกมาแล้วนะครับ เป็นแบบโฟมและนะครับหมุนนะครับ หรือเปิดฝานี่นะครับ ฉีดออกมานะครับก็จะเป็นแบบน้ำฉีดแล้วนะครับ ทิ้งไว้สัก ห้า นาที จากนั้นใช้ผ้าเช็ด คราบไขมันต่างๆจะหลุดออกอย่างง่ายดาย และยังสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับ ตอนนี้มันก็มีขายแล้วนะครับ อยู่ที่ TikTok นะครับ อาจารย์จะปักหมุดไว้ให้นะครับ ลองซื้อไปใช้กันดูนะครับ กลิ่นหอมด้วยนะครับ หอมกลิ่นเลมอนครับ